คุณไปถามดิประชาชนเดี๋ยวผมจะถามคุณให้ดูนะผมจะถามไอ้ข้างนอกเนี่ยไอ้ที่ตัดหญ้าน่ะมันรู้เรื่องไหม คุณจะมาพูดคำว่าประชาชนกับผมนักเลยนะ ชาวนารู้เรื่องสักกี่คน เขาหากินงกทุกวันเพราะไอ้ ทำให้เขายากจนอยู่ทุกวันเนี่ยเขารู้เรื่องไหม นั่นแหละประชาชนที่เขาอ้างกันน่ะแล้วทำไมจนอยู่แล้ว ทำไมไม่ทำให้เขา คุณจะว่าประชาชนอยู่ได้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับนอกเหนือจากเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และเป็นประเด็นร้อนทางการเมือง วาทะร้อนทางการเมืองอันเกิดจากวิธีคิดและคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีก็กลายเป็นประเด็นร้อนอยู่ด้วยเหมือนกันในขณะนี้นะครับ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากทีเดียว ด้วยคำพูดที่ว่าประชาชนระดับล่าง หรือว่าประชาชนที่เป็นชาวนากรรมกรคนตัดหญ้าไม่มีความรู้เรื่องของการเมือง ไม่มีความรู้เรื่องของประชาธิปไตย ไม่รู้เรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับ และมักจะไปเลือกตั้งก็เพราะว่าต้องการเงินจากนักการเมืองเท่านั้นเอง นี่คือวิธีคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มองประชาชนณเวลานี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่เป็นชาวนาชาวสวนกรรมกรคือประชาชนระดับล่างนะครับ ในฐานะที่เป็นประชาชนนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้มองอย่างไรกับวิธีคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราจะพูดคุยเรื่องนี้กับคุณสิงห์สยามมุกดานะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนยางอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ สวัสดีครับ คุณสิงห์สยามครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดอย่างไรและรู้สึกอย่างไรครับกับคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่ออกมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาที่มองว่าประชาชนในระดับล่างเนี่ยจะไม่ค่อยมีความรู้หรือไม่สนใจในเรื่องของการเมืองเรื่องของประชาธิปไตยหรืออาจจะไม่มีความรู้เรื่องของรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไปเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมครับ
ข้อเท็จจริงพบว่า นายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยพูดออกมาเหมือนว่าจะดูถูกประชาชนทั้งประเทศ เราเคยร่วมกันพัฒนาประเทศร่วมกันพัฒนาระบบประชาธิปไตยมาตลอดแล้วเราก็มีส่วนร่วมทางการเมืองมาตลอดทุกยุคทุกสมัย
อือฮึ
ไม่จำเป็นต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งครับชี้นำหรือมากำหนดหรือถูกเรา หากว่าระบอบประชาธิปไตยของประเทศเรามันจะพังนะครับมันก็พังโดยเสียงส่วนใหญ่ของคนทั้งประเทศ
อือฮึ
มันไม่ใช่เพราะคนใดคนหนึ่งหรือเพราะผู้นำคนหนึ่งที่จะทำให้มันดีขึ้นหรือให้มันพังลงเพราะฉะนั้นคำพูดทุกคำที่ออกมาจากนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเข้าใจหรือไม่เข้าใจรัฐธรรมนูญผมมองว่าท่านกำลังดูถูกประชาชนครับ
อืม อืมครับอย่างการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนที่เป็นอยู่ณเวลานี้เนี่ยผลประโยชน์ของนักการเมืองเข้ามา ล่อใจหรือเข้ามาทำให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่าเห็นแก่เงินของนักการเมืองอันนี้เป็นข้อเท็จจริงจริงๆประชาชนไทยเห็นแก่เงินของนักการเมืองมากกว่าที่จะ เห็นคุณค่าของสิทธิของตัวเองเหรอฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ เรารักประชาธิปไตยแท้จริงนะครับเราไม่ได้เห็นแก่เงินเพราะนั้นปรากฏการณ์หรือข้อเท็จจริงที่จับได้มีการซื้อเสียงผมมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยและมันเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องจับกุมและปราบปรามอย่างเด็ดขาดอย่ามาเหมารวมว่าคนไทยทั้งประเทศเป็นที่เห็นแก่เงินหรือขายสิทธิ์ขายเสียงเราไม่ใช่เป็นอย่างนั้นและผมเชื่อว่าทุกภาคของประเทศส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นอย่างที่นายกประยุทธ์ว่านะครับ
อือฮึครับ อย่างเรื่องของที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินอยู่บ่อยมากนะครับชนชั้นนำชนชั้นปกครองก็มักพูดกันอยู่ซ้ำๆซากๆนะฮะว่าคนไทยยังไม่พร้อมเรื่องของประชาธิปไตยยังไม่มีความรู้ในเรื่องของประชาธิปไตย จริงๆแล้วเนี่ย ประชาชนระดับล่างจริงๆเนี่ย เขามีความเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตยไหมครับ
ถ้ามองในสาระของประชาธิปไตยไม่ใช่มองแค่ตัวหนังสือหรือตัวบทกฎหมายนะครับ
อืม
วันนี้คนที่ร่างรัฐธรรมนูญพยายามหาคำยากมาใส่ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยประชาธิปไตยมันเป็นขั้นพื้นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานมันเป็นความง่ายเป็นธรรมชาติที่สุดก็คือให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการกำหนดการปกครองประเทศ
อืม
ส่วนคำพูดหรือตัวหนังสือมันจะเข้าใจยากเพราะส่วนใหญ่เกษตรกรเขาก็อาจจะไม่รู้หนังสือไม่เข้าใจความลึกซึ้งของตัวบทกฎหมายแต่ถามว่าสิทธิขั้นพื้นฐานเขาเข้าใจไหมครับว่าอะไรคือถูกอะไรคือผิด
อืม
ใช่ไหมครับเช่นท่านนายกประยุทธ์ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติท่านเข้าใจไหมครับว่าตัวท่านต้องทำงานแทนประชาชนทั้งประเทศ
อืม อืม
ไม่ใช่เอาแต่ใจหรือมากำหนดเอาตามความคิดตัวเองเปิดโอกาสให้เราได้มีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์
อืม
แม้กระทั่งตัวรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่ให้เราวิพากษ์วิจารณ์ไม่ให้เรารณรงค์รับหรือไม่รับหรือเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผมมองว่านี่คือจำกัดสิทธิพื้นฐานของการความเป็นประชาธิปไตยด้วยซ้ำซึ่งจำกัดโดยอำนาจตัวท่านเอง
อืม
และท่านอยากให้เป็นประชาธิปไตยในขณะที่ตัวท่านใช้วิธีการที่ไม่เป็นประชาธิปไตยผมก็เลยมองว่าท่านมองสวนทางกับพวกเราหรืออย่างไรหรือท่านไม่เข้าใจและท่านมามองว่าเราไม่เข้าใจท่าน
อืม อืม
อันนี้ท่านต้องทบทวนนะครับผมว่าท่านนายกต้องทบทวนนะครับ
อืม ครับ คิดว่าประชาธิปไตยในความหมายที่ประชาชนระดับล่างหรือประชาชนที่เป็นชาวนาชาวสวนกรรมกร เข้าใจเนี่ย มันคืออะไรฮะ
คนไทยส่วนใหญ่ที่เข้าใจนะครับเราเลือกผู้นำท้องถิ่นเราก็เลือกคนดีเราก็เลือกคนที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมได้ส่วนปัญหาคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นบางคนหรือบางส่วนผมมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยด้วยซ้ำไปและมีกฎหมายมีเจ้าหน้าที่
อืม
มีกระบวนการที่จะพิสูจน์และจับผิดและก็ลงโทษผมมองว่ากระบวนการเหล่านั้นมันก็มากพออยู่ส่วนที่มันรั่วไหลก็ต้องอุดช่องว่างช่องโหว่
อืม
ถ้ามาเหมารวมว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องปฏิวัติยึดอำนาจกันทุกครั้งไปเนี่ยผมมองว่านี่มันไม่ใช่นะครับมันเป็นอุปสรรคการพัฒนา
อืม
ระบอบประชาธิปไตยมันต้องเกิดจากการเรียนรู้ลองผิดลองถูกวันนี้เราเลือกผู้นำผิดเลือกนักการเมืองผิดสมัยหน้าเราจะเลือกให้ถูกให้ดีขึ้นมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะเปลี่ยนหรือจะลองผิดลองถูกนะครับ
อื ความเข้าใจที่บอกว่า ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงเห็นแก่เงินของนักการเมืองแล้วก็เลือกตั้งเข้าไปแต่ละทีก็เพื่อที่จะ ไปได้เงินหรือหวังที่จะได้เงินของนักการเมืองอันนี้มันเป็นความคิดที่พูดกันมานานมากแล้วทุกวันนี้เนี่ย ยังมีอยู่ไหมฮะประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะหวังจะได้เงินจากนักการเมือง
มันอาจจะมีบางส่วนซึ่งผมมองว่าเป็นส่วนน้อย
อืม
ในแวดล้อมของภาค ที่เราคลุกคลีกันอยู่เรามองว่านักการเมืองที่ซื้อเสียงมันก็มีอยู่บ้างและคนที่รับเงินก็มีอยู่บ้างแล้วก็ข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็คือมีการจับกุมมีการตัดสิทธิ์เพิกถอนสิทธิทางการเมืองแล้วก็ลงโทษเว้นวรรคทางการเมืองซึ่งมองว่ามันมีแต่มันน้อยมันไม่ใช่ข้อสรุปที่จะมาสรุปว่าคนใต้หรือคนไทยในภูมิภาคอื่นที่เกิดการซื้อเสียงกันเป็นบางจุดบางกรณีเนี่ยแล้วมาสรุปว่าคนไทยทั้งหมดเนี่ยตกทาสเงินอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะครับ
อืม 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 อืม
อย่างคนชั่วมันก็มีอยู่ในสังคมใช่ไหมครับก็ต้องลงโทษกันไปแล้วก็ดำเนินการไปตามกฎหมายส่วนใหญ่เขายังรักหลักการและเขายังปกป้องประชาธิปไตยไว้ได้แล้วเขาอยากมีส่วนร่วมอันนี้คือเสียงคนไทยทั้งประเทศที่นายกต้องฟังนะครับ
อืม อืม ครับ อืมครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้านายกหรือว่าชนชั้นนำพูดในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นความไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย
จะเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นว่าท่านพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านคิดอย่างนั้น
ครับ อืมครับทีนี้80กว่าปีที่ผ่านมานะคำพูดนี้ก็ถูกใช้มาตลอดแล้วก็มันก็เป็นการ เหมือนอย่างที่คุณสิงห์สยามพูดก็คือว่า ประชาธิปไตยสำหรับสังคมไทยมันก็คือการต้องให้ประชาชนได้ปฏิบัติได้เรียนรู้ได้ลองผิดลองถูกความผิดมันก็จะเป็นบทเรียนที่จะแก้ไขใหม่เพื่อให้พัฒนาดีขึ้นแต่ว่า ทุกๆครั้งเวลามีปัญหาหรือมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ย ชนชั้นนำชนชั้นปกครองเองก็มักจะอาศัยการ ตัดตอนมันหรือทำรัฐประหารเสียหรือทำการปฏิวัติเสียประชาธิปไตยก็ถูกตัดตอนไปไม่รู้จะกี่สิบครั้งที่ผ่านมาแล้วสุดท้ายก็มาโทษประชาชนว่า ไม่มีความรู้เรื่องประชาธิปไตยไม่มีความเข้าใจไม่มีความลึกซึ้งประเทศไทยยังไม่พร้อม สรุปแล้วมันคืออะไรอะฮะ ถ้าจะวิเคราะห์แบบนี้มองในมุมชาวบ้านชาวบ้านมองอย่างไรครับ
มันก็คือ เรามองว่า ผู้มีอำนาจก็ผูกขาดอำนาจไว้ที่ตัวเองแล้วก็คิดเองทำเองเอาสื่อไว้ในมือตัวเองอย่างนายกประยุทธ์พูดทุกสัปดาห์สัปดาห์ละเป็นชั่วโมงในขณะที่ไม่ฟังคนอื่นเลยแต่ถ้าท่านเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ผลัดกันมาพูดที่ท่านพูดบ้างท่านก็จะรู้ว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้คิดอย่างที่ท่านพูด
อืม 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 อืม
นักวิชาการเก่งๆนักประชาธิปไตยหรือนักสิทธิมนุษยชนเก่งๆภูมิปัญญาชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านที่เก่งๆให้โอกาสเขาได้พูดได้แสดงความเห็นบ้างคนเหนือคนอีสานคนภาคกลางคนภาคใต้ได้ผลัดกันพูดบ้างและท่านก็จะได้เรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วประเทศนี้มันมีคนคิดมีคนรักประชาธิปไตยและคนที่เข้าใจเนี่ยมากกว่าที่ท่านเห็น
อืม อืม อืม
มากกว่ามากจริงๆครับ
ครับคือพยายามปิดกั้นในการที่จะให้ คือพยายามปิดกั้นศักยภาพของคนไทยทั้งไม่ให้คิดทั้งไม่ให้พูดทั้งไม่ให้แสดงความคิดเห็นแล้วสุดท้ายก็ไปสรุปว่าคนไทยโง่คนไทยไม่เข้าใจคนไทยไม่มีความลึกซึ้งเรื่องของประชาธิปไตย จริงๆแล้วก็คือเป็นเพราะว่า ไม่ให้โอกาสไม่ให้พื้นที่ไม่ให้แสดงศักยภาพต่างหากล่ะเขาจึงไม่มีโอกาสได้รู้
ไม่ ก็ไม่ได้ตำหนิเฉพาะประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
อือฮึ
แม้กระทั่ง คนก่อนๆผู้นำก่อนเมื่อมีอำนาจรัฐก็มักจะผูกขาดอำนาจมีทีวีเป็นของตัวเองวิทยุเป็นของตัวเองส่วนสื่ออิสระหรือคนที่จะนำเสนอความคิดที่ไม่เห็นด้วยก็จะถูกปิดถูกกีดกันอยู่ตลอด
อืม อืมครับ
และท่านก็เลยสรุปว่านี่ไงสังคมไทยมันมีข้อมูลว่าไม่มีความมีส่วนร่วมไม่มีความคิดแต่จริงๆแล้วคนที่อยากคิดอยากพูดวิทยุชุมชนเขาเปิดกันเป็นหมื่นสถานีแต่ก็โดนปิด
อือฮึ อืม
อยู่ไม่รอดด้วยตัวเขาเองเขาก็พยายามแต่รัฐบาลก็ปกปิดไม่ยอมให้สื่อความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับโครงการหรือนโยบายของรัฐตลอดอันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเราถูกปิดกั้นเราไม่ได้คิดไม่เป็น
อือฮึ อืม อืม อือฮึครับ
เราคิดเป็นแต่เราขาดโอกาสเท่านั้นเอง
ใช่ครับใช่ครับ
หากท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาจะสรุปว่าคนไทยไม่รู้อย่าสรุปโดยท่านคิดเองท่านลองมาดูพื้นที่หรือว่าสำรวจดูครับว่าคนไทยส่วนใหญ่ทุกภูมิภาคเนี่ยเขาคิดยังไง
อืม อืม อืม
นะครับ
แม้แต่เรื่องของการเรียนรู้ทางการเมืองก็เหมือนกันชนชั้นนำเองก็พยายามที่จะใช้อำนาจในการทำรัฐประหารเสียทุกครั้งเวลามีความขัดแย้งมีปัญหาในเรื่องของ การเมืองหลังจากที่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือว่าเวลามีรัฐบาลที่เป็นของประชาชนตามวิถีทางประชาธิปไตยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะว่ากันจริงๆก็คือความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันความเห็นที่แตกต่างในวิธีทางประชาธิปไตยนั้นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมที่มีความเห็นที่แตกต่าง มันจะให้เรียบร้อยสงบราบคาบมันคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือต้องใช้กองทัพหรือไม่ก็ต้องเป็นเผด็จการสำเร็จรูปจริงๆถึงจะทำให้บ้านเมืองสงบราบคาบอย่างที่ทหารต้องการได้นี่คือปัญหาเพราะงั้นมันก็กลายไปเป็นสิ่งที่เราเคยได้ยินมาในอดีตนะฮะนานมาแล้วก็คือบอกว่าชนชั้นนำชนชั้นปกครองเองเนี่ยต้องการเป็นแบบนี้เพราะไม่ต้องการให้คนไทย ฉลาดจะได้คุมง่ายปกครองง่าย เชื่ออย่างนั้นไหมครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้น นักการเมืองได้ครองอำนาจเป็นผู้นำประเทศควบคุมทบวงกรมบริหารงบประมาณก็มักจะหาผลประโยชน์
อืม อืม อืม
ในขณะที่ทหารเข้ามาปฏิวัติก็จะเอาพรรคพวกตนเข้ามาบริหารประเทศก็มักจะมีผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังเสมอ
อืม
ถามว่าถ้าท่านเจตนาดีจริงๆ ท่านเปิดเผยได้ไหมครับว่างบประมาณหรือการใช้งบประมาณของแผ่นดินเนี่ยเมื่อท่านบริหารท่านเปิดโอกาสให้ตรวจสอบอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมาบ้างไหม
ครับ
ท่านก็ทำให้เป็นตัวอย่างนะครับว่ายึดอำนาจมาแล้วอยากให้เป็นประชาธิปไตยวันนี้ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาท่านก็พยายามใส่ คนของกองทัพเข้าไปใส่คนของราชการเข้าไปแล้วกีดกันคนของภาคประชาชนอย่างนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่ายึดอำนาจเพื่ออะไรทำไมไม่เปิดเวทีให้กว้างแล้วทุกคนก็มาดูว่าเสียงส่วนใหญ่ของคนทั้งประเทศเขาอยากได้แบบไหน
อืม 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 อืม
มีตัวแทนของประชาชนเข้าไปร่วมร่างร่วมกำหนด เพราะนั้นเอาปัญหาคอร์รัปชันมาวางเอาความไม่เข้าใจของประชาชนมาตั้งและสรุปว่าเอาแบบนี้ดีที่สุด
อืม
สุดท้ายก็คือใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือ ไปลงประชามติ
อืม
ต้องรับรองเท่านั้นเหรอ ถ้าคนไทยส่วนใหญ่ไม่รับรองท่านก็บอกว่าท่านก็จะหยิบเอาบางฉบับมาประกาศใช้เลยก็มันชัดอยู่แล้วนี่ครับว่าไม่จำเป็นต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมก็ได้
อืม อืม
เพราะนั้นแนวคิดของผู้นำ นโยบายของผู้นำในขณะนี้มันขัดแย้งกับหลักประชาธิปไตยสากลอย่างชัดแจ้ง
อืม อืม
ดังนั้นถ้อยคำที่ออกมาหรือมาตรการออกมาควบคุมประชาชนไม่ให้มีส่วนร่วมมันก็สะท้อนแล้วครับว่ามันเกิดจากผู้นำหรือผู้กุมอำนาจมันไม่ใช่เกิดจากประชาชนส่วนใหญ่ครับ
อืมครับครับ คือเรื่องเงินซื้อเสียงเนี่ยมีการพูดกันมากนะก็พูดกันมาตลอดว่าประชาชนเนี่ยจะถูกนักการเมืองซื้อแล้วก็มีการซื้อเสียงกันอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเงินเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญไหมครับทำให้นักการเมืองหรือพรรคการเมืองได้รับเลือกเข้ามาเป็นสสหรือว่าเข้ามาเป็นผู้แทนของประชาชนในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเงินยังคงเป็นปัจจัยสำคัญอยู่ไหมฮะ
ถ้า กฎหมายอ่อนนะครับหรือกระบวนการตรวจสอบจับผิดอ่อนตัวเงินก็อาจจะมีผลในการชี้นำประชาชนได้นะครับด้วยเหตุว่าระบบพรรคการเมืองที่ครองเสียงอยู่รวมไปถึงระบบการรณรงค์หาเสียงทำให้พรรคเล็กพรรคน้อยที่ทุนน้อยเนี่ยก็อาจจะแพ้ได้
อืม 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 อืม
ด้วยการ ทุนที่ไม่เพียงพอ
อืม
แล้วก็ประชาชนเองในขณะที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เขาเรียนรู้ว่า แทบจะยังไม่เห็นนักการเมืองที่ดีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นใครจะแข่งกับใครในเมื่อยังไม่มีคนดีให้เลือกเป็นสิทธิ์ที่เขาจะตัดสินใจโดยการถูกโน้มน้าวหรือการพักหาพวกหรือผลประโยชน์แอบแฝงอันนี้เราก็กำหนด เราก็ควบคุมยาก
อืม
ถามว่าวันนี้ ผู้สมัครทั้งหมดที่จะมา10 พรรคเนี่ยใครจะดีที่สุด เพราะว่าประวัติศาสตร์ของแต่ละพรรคมันก็ไม่เคยปรากฏว่ามันเป็นดีล้วนๆ
อืม
หรือเลวล้วนๆมันก็ไม่มีนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจะมาสรุป สถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาในขณะที่เรายังไม่เคยมี ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เนี่ยผมก็มองว่ามันก็เหมือนกับการ ไม่ให้เกียรติประชาชนหรือมันไม่ให้โอกาสในการแสดงความคิดเห็นหรือกระบวนการเรียนรู้นะครับ
อืม อืม ครับอย่างเรื่องของการใช้เงินในการเลือกตั้งหรือว่าใช้เงินในการที่จะเข้ามาเป็นสสเนี่ยตกลงปัญหามันอยู่ที่ การจัดการของรัฐที่ไม่สามารถควบคุมหรือว่าดำเนินคดีหรือจับกุมผู้กระทำผิดในเรื่องของการซื้อเสียงขายสิทธิ์หรือเป็นปัญหาของนักการเมืองที่มักจะใช้เงิน เพื่อซื้อเสียงตกลงปัญหามันอยู่ตรงไหนครับ
มองว่ามันเป็นกระบวนการ ควบคุมหรือว่าการตรวจสอบในการ เลือกตั้งมากกว่า
อืม
กฎหมายที่ให้อำนาจกกต.ในการจับผิดให้ใบเหลืองใบแดงเนี่ย คนก็รู้อยู่ว่ากกต.ก็ทำงานไม่ทันและองค์กรของกกต.ก็ไม่ได้เข้มงวดกวดขันที่จะลงมาถึงพื้นที่ว่ามีการซื้อเสียงขายเสียงและจะแก้ปัญหาได้หรือไม่เพราะฉะนั้นองค์กรที่ฝ่ายกับกกต.ผมก็มองว่ามันอ่อนด้อยที่จะดำเนินการในการควบคุมตรวจสอบ
ครับ อืม อืม ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าใครจะมาผลิตหรือนำเสนอกระบวนการตรวจสอบการซื้อเสียงแล้วท่านไม่เคยฟังประชาชนเลย แล้วก็คิดกันเองในหมู่คนมีอำนาจผมถามว่านักการเมืองที่คิดกันเองเขาจะคิดให้จับเขาไหมฮะถ้าเขาจะซื้อเสียง
อืม อืม
อยากให้ทหารคิด ที่ตัวเองปฏิวัติเข้ามาจะคิดป้องกันการปฏิวัติไหม ทุกคนมีผลได้ผลเสียหรือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียคนอ่านกฎหมายอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
ทำไมไม่ให้นักวิชาการให้มหาวิทยาลัยให้ตัวแทนประชาชนในสังคมเขาคิดกระบวนการตรวจสอบล่ะครับ
อืม
ว่าถ้าแก้ปัญหาซื้อเสียงเนี่ย ให้ดีที่สุดจะแก้ยังไง
อืม
อย่างผมสัมผัสกับพี่น้องประชาชนในภาคใต้เนี่ยถ้าออกกฎหมายแรงอย่างเช่นถ้าตรวจสอบหรือจับได้ว่าผู้ใดซื้อเสียงทุกระดับไม่ว่าจะเป็นตำบลหมู่บ้านไปยันสสสวหรือระดับประเทศเนี่ย
อืม
ถ้าโทษหนัก จำคุกตลอดชีวิตยึดทรัพย์ทั้งครอบครัวลูกหลาน
อืม
ลองออกมาสักข้อสิครับ
อืม
คนที่จะซื้อเสียงกล้าไหมครับที่จะเดินเอาเงินไปแจก
อืม
ยึดทรัพย์ จับขัง ลูกเมีย
อืม
ที่เกี่ยวข้องถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียลองดูสิครับถ้ากฎหมายเข้มแข็งขนาดนี้ผมเชื่อว่าแค่ออกกฎหมายครับ
อืม
นักการเมืองก็ไม่กล้าซื้อเสียงแล้ว แต่กฎหมายที่มันเป็นอยู่แบบนี้ครับกว่าจะตรวจสอบได้5
ครับ
ปี 10 ปีเขาก็พ้นวาระหาโจทย์ไปได้ครบถ้วนแล้ว
อืม อืม
เพราะนั้นกฎหมายที่อ่อนองค์กรที่อ่อนควบคุมการซื้อเสียงไม่ได้อย่ามาสรุปว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
ไม่รักประชาธิปไตยนะมันเป็นการอ่อนด้อยของกระบวนการตรวจสอบครับ
อืม ครับอย่างในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย ปัญหาการซื้อเสียงรุนแรงไหมครับในการเลือกตั้งแต่ละครั้งที่ผ่านมา
ในระดับประเทศเนี่ยเราแทบจะบอกได้ว่าราบรื่นนะครับเหมือนเลือกสสสวเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนมีการผูกขาดโดยพรรคใหญ่มาตลอดมันก็เลยไม่มีการแข่งขันเปรียบเทียบ
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเลือกกันไปเรื่อยๆเลือกกันต่อๆกันไปอย่างนั้นแต่ระดับท้องถิ่นเนี่ยก็เห็นมีการลงทุนในการรณรงค์หาเสียง
อืม
มีหัวคะแนนมีการให้ผลประโยชน์แล้วก็ที่ผมพูดก็เพราะว่ามันมีการจับได้และมีการพิพากษา ของศาลนะครับว่ามีการซื้อเสียงมีทุจริตเลือกตั้งจริงอันนี้เราต้องยอมรับว่ามีแต่ถามว่าเปอร์เซ็นต์นั้นมันน้อยหรือมากปรากฏว่ามันเป็นส่วนน้อยครับ
อืม อืม
คนที่ทุจริตหรือซื้อเสียงเนี่ย ในระดับประเทศหรือการเลือกตั้งสสสวเนี่ยมันแทบจะไม่มีหรือมันน้อยมากเพราะส่วนใหญ่ระบบพรรคที่ครองใจคนใต้อยู่เขาแทบไม่มีคู่แข่งนะ
อืม อ๋อครับ อืมอืม
ก็เลือกไปตามธรรมชาติหรือตามแรงเฉื่อยของ
อืมอืม
ความศรัทธาที่มันมีมาตลอด
ครับ
แต่ในระดับกำนันผู้ใหญ่บ้านสมาชิก
อบต
เทศบาลอบต.อะไรต่างๆเราก็พบว่ามีการซื้อ
อ่า
ในระดับท้องถิ่นแข่งขันกันสูงก็มีการตรวจพบว่ามีการซื้อเสียงอยู่บ้างแล้วมีคำพิพากษาของศาลด้วยแต่เมื่อ
อืม
เปรียบเทียบแล้วปรากฏว่ามันเป็นส่วนน้อยของคนทั้งภาคใต้
อืม
ที่ไปเจอคดีทุจริต
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็เลือกได้ โดยไม่ทุจริตนะครับ
อืมครับครับแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็บอกว่า ปัญหาทุกวันนี้มันปัญหานักการเมืองหรือว่าปัญหาการเมืองทุกวันนี้ก็มาจากเรื่องของการที่ มีการใช้เงินซื้อเสียงกันมากแล้วก็นักการเมืองก็ใช้ทุนในการที่จะซื้อเสียงเข้ามานำไปสู่การคอร์รัปชันในการทุจริต อันนั้นมองอย่างไรครับกับการคิดแบบนั้น
คือข้อเท็จจริงที่เห็นว่ามันมีการทุจริตในเชิงนโยบายหรือในการใช้อำนาจรัฐในหาผลประโยชน์เข้าพรรคพวกตนเนี่ยมันมีคำพิพากษา มันมีการตรวจสอบพบว่ามันมีการทำอย่างนั้นกันจริงๆ
อือฮึ
แต่ถามว่าการทำสิ่งนั้นเนี่ยประชาชนหรือคนไทยทั้งประเทศเนี่ย ได้มีส่วนร่วมไหมครับ บางครั้งตอนที่เราเลือกไปเนี่ยเราเลือกเพราะเห็นว่าเขาน่าจะเป็นคนดีแต่พอเขาเข้าไปมีอำนาจ
อือฮึ
เขาไปทุจริต ไปคอร์รัปชันอย่างนี้มาโทษคนเลือกใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าสมัยหน้าเราก็อาจจะเลือกคนอื่นหรือเลือกคนใหม่เข้าไปเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมันเป็นสิทธิ์ของพวกเราไม่ใช่หรือครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เราเลือกจะเข้าไปคอร์รัปชันดังนั้นองค์กรหรือกระบวนการตรวจสอบมันต้องออกแบบมาให้สามารถจับคนผิดเอามาลงโทษให้ได้
อืม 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 ปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนำไปสู่การคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นมิติที่มันสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันแค่ไหนว่ากันจริงๆแล้ว
คนไทยเนี่ยรักและหวงแหนแผ่นดินแล้วเราก็หวงแหนเงินภาษีด้วย ทุกคนมองเห็น ข่าวสารบ้านเมืองมีการทุจริตคอร์รัปชัน มี การจ่ายค่าโง่ทางด่วน มีการจ่ายค่าเสียหายในโครงการใหญ่ๆที่รัฐเป็นฝ่ายผิดพลาดและมีคนได้ประโยชน์คนที่มีอำนาจได้ประโยชน์ทุกคนเศร้าทุกคนพูดและเสียดายเงินงบประมาณแผ่นดินนี่เป็นความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศที่รู้สึกว่าเราผิดหวังและเสียใจกับนักการเมือง ในการดี ที่เข้าไปคอร์รัปชัน แต่ถามว่าในกระบวนการประชาธิปไตยของประเทศเราเนี่ยให้เราทำยังไงครับ เราจะไปทำยังไงกับนักการเมืองคนนั้นเพราะกฎหมายมันเขียนไว้ว่ามีปปช.มีศาลมีกระบวนกฎหมายที่จับเขามาลงโทษเราก็ได้แต่นั่งดูครับ
อือฮึ อืม อืม ครับครับ
ใช่ครับมันไม่ใช่ตรรกะนี่ครับ
อืม อืม
ว่าถ้าเขาซื้อเสียงแล้วเขาจะไปโกงทุกครั้งไปถ้ากฎหมายที่เข้มแข็ง
อือฮึ
ใครซื้อเสียงไปแล้วเข้าไปอยู่ในสภา
อืม
หรือไปมีอำนาจรัฐถ้ากฎหมายเข้มงวดมันจับผิดได้มันตรวจสอบได้
อือฮึ
มันก็ทำให้การเมืองโปร่งใสได้
อืมอืม
ในขณะที่คนดีที่ไม่ได้ซื้อเสียงเข้าไปเมื่อเข้าไปเป็นรัฐมนตรีหรือมีอำนาจเขาก็อาจจะทุจริตได้เหมือนกันถ้ามีคนไปให้ผลประโยชน์เขาเพื่อออกนโยบายที่เอื้อประโยชน์กับนักธุรกิจ
อืม อือฮึ อืม
ถูกไหมฮะมันมีโอกาสเป็นไปได้เสมอไม่ว่าคนดีหรือชั่วเมื่อเข้าไปสู่อำนาจก็โอกาสทุจริตก็มีถ้ากระบวนการตรวจสอบหรือควบคุมมันอ่อน
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ
ใช่ไหมซึ่งให้ประชาชนรู้ล่วงหน้าไหมครับว่าคนนี้เป็นคนดีที่เราเลือกไปเนี่ยจะไปโกงหรือไม่โกงเราก็ทำนายล่วงหน้าไม่ได้
อืม
เราจึงคาดหวังกับกฎหมายหรือกระบวนการตรวจสอบควบคุมนักการเมืองที่ทุจริตอย่าให้ได้เข้าไปหาประโยชน์ครับ
อืม อืม อืมเพราะงั้นไม่ได้ปัญหาวิกฤตการเมืองไม่ได้เกิดจากนักการเมืองเลวอย่างเดียวแต่มันเกิดจากกลไกของรัฐกลไกของระบบการตรวจสอบที่ควบคุมจัดการกับนักการเมืองเลวไม่ได้มากกว่าถูกไหมฮะ
ผมคาดหวังอย่างนั้นและผมก็มองอย่างนั้นจริงๆอย่างคนเป็น ผู้บริหารประเทศหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ยถามว่าคนเดียวโกงนะครับมันทำประเทศพังได้เลยซึ่งนักการเมืองส่วนใหญ่อาจจะยังไม่โกงด้วยซ้ำไป
อืม อืม
แต่ว่าคนโกงคนเดียวเนี่ยโกงมาก มันก็ทำให้ประเทศพัง
อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนที่รับไม่ได้ก็ออกมาเคลื่อนไหวจนนำไปสู่รัฐประหารและถามว่ารัฐประหารเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมมันอาจจะถูกกรณีที่ลดการปะทะหรือการเข่นฆ่ากันแต่ถามว่าถ้ารัฐประหารนั้นรัฐประหารแล้วไม่สามารถแก้ปัญหาที่เอามาเป็นเหตุปฏิวัติได้เช่นการคอร์รัปชันคุณก็ปราบไม่ได้กฎหมายก็ไม่เข้มงวดขึ้นถามว่าแล้วมันมีประโยชน์อะไรครับที่ปฏิวัติแล้วก็ไม่สามารถแก้ระบบ
อืม
ที่คุณอ้างเป็นเหตุผลในการปฏิวัติได้เลยและซ้ำร้ายไม่ให้มีการมีส่วนร่วมและไม่ให้มีการเสนอกระบวนการคิดหรือการแก้ปัญหาที่ดีด้วยซ้ำไป
อืม ถ้าดูในแง่ของร่างรัฐธรรมนูญที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในเวลานี้เนี่ยกฎกติกาที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจะสามารถสร้างหรือทำให้มีรัฐบาลที่ดีจริงๆสำหรับประชาชนได้ไหมฮะ
ผมมองว่ายังไม่มีหลักประกัน
อืม
อย่างเช่นการตั้งแต่งตั้งสวจากการสรรหาและให้คสช.เป็นคนเลือกอย่างนี้มันผูกขาดแล้วก็กำหนดกลุ่มคนแคบๆเข้ามามีส่วนร่วมแทนคนทั้งประเทศ
อืม
ผมมองว่านี่ไม่ใช่นี่มันขัดแย้งกับหลักการมีส่วนร่วมชัดเจนแล้วใครจะรับประกันครับว่าคนที่มีตำแหน่งในภาครัฐในกองทัพจะเป็นคนดีกว่าคนนอกระบบราชการหรือนอกกองทัพมันไม่มีกระบวนการตรวจสอบกลั่นกรองและผมถามว่าคนเหล่านั้นเมื่อสักครู่ที่เราพูดมาในตอนกลางรายการเราก็พูดว่าไม่มีหลักประกันว่าคนดีวันนี้จะไม่ชั่วเมื่อมีอำนาจ
อืม อืม อืม
คนชั่วที่ซื้อเสียงอาจจะไม่ชั่วถ้ามีกระบวนการควบคุมไม่ให้เขาทำชั่ว เพราะนั้นการที่นายกหรือคสช.จะกำหนดว่าคนที่คสช.สรรหาหรือยอมรับแล้วเอามาเป็นสวให้คนทั้งประเทศจะเป็นคนดีมากกว่าการสรรหาผ่านภาคประชาชนหรือผ่านจากการเลือกตั้งประชาชนโดยตรงผมว่านี่ไม่ใช่ตรรกะหรือเหตุผลที่จะมาสรุปครับจึงคิดว่ายังไม่มีหลักประกันที่ดีครับ
อืม ครับครับ ทีนี้ถ้าอย่างนั้นหมายถึงว่าในส่วนของคุณสิงห์สยามเองก็ไม่ยอมรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
จะให้ฟันธงวันนี้ผมก็คงฟันธงไม่ได้นะครับ
อือฮึเพราะอะไรครับ
หลายข้อ ข้อที่คิดว่ายังหมกเม็ดอยู่
อืม
และผมก็เคารพนะฮะคสช.ตอนนี้ก็ประกาศว่าห้ามต่อต้านห้ามวิจารณ์ในทางลบห้ามวิจารณ์บิดเบือนผมมองว่าในเชิงวิชาการหรือในการสื่อสารกับประชาชนเนี่ย ผมมองว่าเราคิดแล้วเราพูดออกไปตรงๆเราก็รับผิดชอบว่าเราวิจารณ์โดยสุจริตแต่ว่ามุมมองของคสช.จะมองว่าเราไปต่อต้าน
อืม
ร่างรัฐธรรมนูญมันผิดกฎหมาย ผิดอำนาจเขาหรือเปล่าทางนี้ผมก็ระวังตัวอยู่เพราะว่ากลัวที่สุดก็คือว่ากลัวการถูกใช้อำนาจรัฐที่ป่าเถื่อนมาควบคุมความคิดหรือควบคุมการทำที่เป็นประชาธิปไตยและที่สำคัญที่สุดเราขาดโอกาสที่จะต่อสู้ขาดโอกาสที่จะไปถึงความยุติธรรม
อืม อืม อืม
นี่ต่างหากที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้พวกเราคับแค้นที่จะนำเสนอครับคุณจอม
อืมครับ จะทำอย่างไรที่จะทำให้วาทกรรมที่บอกว่าประชาชนไม่มีความรู้ประชาธิปไตยไม่พร้อมสำหรับคนไทยประชาชนยังโง่อยู่เนี่ย มันหมดไปจากสังคมไทยได้สักทีฮะ
ผมว่ายากเพราะว่าอำนาจมันผลัดเปลี่ยนจะอยู่ในมือของผู้นำอยู่ตลอดอย่างนักการเมืองก็ผลัดกันพรรคนู้นบ้างพรรคนี้บ้างเมื่อถูกปฏิวัติก็อยู่ในมืออำนาจทหารหรือระบบราชการมันไม่เคยมีโอกาสที่จะให้คนไทยส่วนใหญ่ได้มีส่วนร่วมไปแสดงจุดยืนของตัวเองเลย
อืม อืม อืม
มันก็เป็นอย่างนี้ถูกสรุปมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้าจะรณรงค์หรือหาเวทีที่จะมาพิสูจน์ว่า
อืม
คนไทยเนี่ยเข้าใจระบอบประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนผมมองว่าต้องใช้คนกลางต้องใช้องค์กรระหว่างประเทศหรือสหประชาชาติเป็นผู้มาประเมินมากกว่าถ้าให้ประเมินผมก็มองว่าพวกเราเนี่ยระดับประชาชนเราหวงแหนประชาธิปไตยเราอยากมีส่วนร่วมแท้จริงแต่มองจากท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านบอกเราไม่พร้อมท่านก็สรุปไปเองมองจากนักการเมืองก็ครึ่งๆกลางๆก็มองว่าตัวเขาแหละ
อืม อืม
พัฒนาประเทศเพราะเขาเป็นนักการเมืองสิ่งนี้ครับทุกคนยืนอยู่คนละมุมหมดเพราะฉะนั้นจะหาข้อสรุปผมว่าน่าจะเอาคนกลางหรือองค์กรที่เป็นกลางมาประเมินมากกว่าว่าแท้จริงแล้วเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เขาคิดเขามีส่วนร่วมเขามีความรู้มากน้อยแค่ไหนครับ
อืม อืม ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคิดว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผ่านจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนนี้เบื่อกับภาวะที่ถูกกดดันอาจจะต้องผ่านไปก่อน แล้วเมื่อผ่านไปแล้วก็นำไปสู่โหมดของการเลือกตั้งต้องสรรหาคนดีเข้าไปให้มากที่สุด
อืม อืม
และถ้ามันเกิดรัฐธรรมนูญนี้ไม่ผ่านก็ นายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะต้อง หยิบรัฐธรรมนูญมาประกาศใช้ซึ่งก็ไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะต้องให้ผ่านไปนะครับคิดว่าอย่างนั้น
อืม อืม ครับผ่านไปแล้วก็ไปสู่การเลือกตั้งเพราะว่าต้องการที่จะให้แก้ปัญหาในกระบวนการการเลือกตั้งนับจากนี้ไป
ครับ
ครับครับเอาละครับขอบคุณคุณสิงห์สยามมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ